สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ มาสามเขาอยู่ ในนาเด้อครับเด้อ เขามี ตอนแรก สังเกตเบิ่งว่ามัน กระปูกัด ก็โทษแต่กระปูนะครับ แต่มาเบิ่งมาเบิ่งแล้วต้นเขาเนี่ย คล้ายๆเป็น เป็นโรคหนอนบัวครับ น่าจะเป็นหนอนบัว ดำได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ เจ็ดมื้อแล้ว หนึ่งอาทิตย์ พี่น้อง ที่ดำไป สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ เนี่ย ต้นเขาเป็นลักษณะนี่ครับ ต้นเขากุดลงนั่งลง ขาด แล้วก็ เอ่อถอดยอดขึ้นมาใหม่ เนี่ยเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง บ่น่าสิแม่นแต่กระปู แต่กระปูก็หลายครับกระปูน้อย นี่ไม่ให้หน้าเนี่ยว่ามันเป็นล้านๆตัวนะ ต้นเขาก็เป็นเงาเงา นะครับ เนี่ยต้นเขาเป็นเงาเงาแบบนี้ ดำได้หนึ่งสัปดาห์แทนที่มันสิ สอสิใสแล้ว อยู่นำให้หน้าเนี่ยก็แมงวันนะครับเด้อ แมงวันหลายหลายเป็นเป็นบินอยู่ เบิ่งสิให้พี่น้องเบิ่งแมงวันเด้อ แมงวันนี่มี ทุกตารางนิ้ว เบิ่งไปเต็มพื้นดินด้วยแมงวันเลย บ่นั้นซ้ำก็ยังมีไอ้เนี่ยมี มีลูกน้ำด้วยครับมีแมงงแงง เต็มพื้นน้ำด้วย พี่น้องอาจจะบ่เห็น นะครับ บ่แม่นแต่เฉพาะแมงงแงงแมวอื่นก็มีพี่น้อง หลาย เขาก็เหงา ต่ำลงต่ำลงต้นเขาแทนที่มันสิ ถอดยอดยาวขึ้นยาวขึ้น ก็บ่เป็นไปตามความคิดนะครับ เฮ็ดจั่งใดมันสิได้เฮ็ดดูแท้เฮ็ดมาแหม มันได้ลงทุนหลายแท้ พี่น้องแฮ่งบ่มีเงินบ่มีทองอยู่ ตายแท้บักหลา เขานี่บ่แม่นแต่เฉพาะปูกัดนะครับ ถ้าลักษณะปูเนี่ยมันสิ ส่วนมากมันสิหนีบแล้วก็ถอนต้นขึ้น ต้นก็ลอยน้ำนะครับแต่นี่มันมันสั่นลงนะครับ โอ้ย ตายแท้ๆ เบิ่งแล้วก็เฮ็ดนาเป็นลูกชาวนานี่ก็ลำบากอยู่พอสมควรครับพี่น้องเด้อ ต้องระวังนะครับ อาจจะนั้น ตามสังเกตนี่ก็ น่าจะเป็นหนอนบัว หรือว่าแมงบั่ว นะครับ ที่มากัดกินต้นข้าว ต้นข้าวบางต้นมันขาดออกแล้วมันก็ ถอดยอดขึ้นมาใหม่คือยังเห็นน่ะนะครับพี่น้อง เอาสำหรับ คลิปนี้ก็ พี่น้องผู้รู้ก็บอกมาเด้อแก้ไขแบบใด ป้องกันแบบใด ให้ความรู้มาเป็นแนวทางแล้วครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ